สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง WhoWhereWorld เรื่องน่ารู้ที่ทุกท่านอยากรู้ ก่อนอื่นอยากให้ทุกท่านช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ตี่จูเอี๊ยะ จากเทพแห่งดิน สู่เทพผู้คุ้มครองบ้าน พระภูมิเจ้าที่ของชาวจีนโพ้นทะเลคำว่าตีจู้หมายถึงเจ้าที่เอี๊ยะหมายถึงเทพ ต่อท้ายเป็นตี่จู้เอี๊ยะหมายถึงเทพเจ้าที่ เป็นเทพเจ้าที่บ้านโดยเฉพาะเปรียบเทียบได้ดังศาลพระภูมิเจ้าที่ของไทย ในบ้านชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนมากมักมีศาลติจูเอี๊ยะวางอยู่ที่พื้น มีมากในถิ่นชาวจีนโพ้นทะเล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงอาจกล่าวได้ว่าตี่จู้เอี๊ยะคือเทพผู้คุ้มครองบ้านของชาวจีนโพ้นทะเล ตีจู้มีที่มาจากการบูชาเทพเจ้าแห่งที่ดินมาตั้งแต่สมัยโบราณ เทพเจ้าแห่งดินของจีนโบราณมีสามระดับ คือแผ่นดินทั้งหมดเรียกว่าโฮทูระดับชุมชนเดิมเรียกเซอร์ ต่อมาเรียกทูตี้กง และระดับบ้านเรือนเรียกตีจู้ ความเป็นมาของตีจู้นั้น ตามความเชื่อโบราณในบ้านคนจีนมีเทพประจำอยู่ห้าองค์ ที่ประตูบ้าน ประตูห้อง เตาไฟ บ่อน้ำ และห้องโถงกลาง เทพทั้งห้าองค์นี้สี่องค์ มีหน้าที่ประจำตามตำแหน่งที่ตนอยู่คือ ประตูบ้าน ประตูห้อง เตาไฟ บ่อน้ำ ส่วนที่ห้องโถงกลางเป็นเจ้าที่บ้านทั้งหมดเป็นประธานของเทพในบ้านทุกองค์ คนจีนมีประเพณีไหว้เทพแห่งที่ดินอันเป็นถิ่นฐานของตนมาแต่โบราณ เจ้าที่บ้านเรียกว่าตีจู้ สถิตอยู่ที่ห้องโถงกลาง จึงเซ่นไหว้ท่านที่ตรงนั้น เจ้าที่ของชุมชนเรียกว่าเซอร์ ศาลเป็นศูนย์กลางชุมชน จัดพิธีเซ่นไหว้ร่วมกันที่นั่น มีการกล่าวไว้ในคัมภีร์หลี่จี้ว่า โอรสสวรรค์หรือกษัตริย์ในสมัยนั้น สอนให้ราษฎรตอบแทนพระคุณเทพแห่งแผ่นดินด้วยสิ่งดีงามเจ้าที่บ้านล้วนเป็นภาคส่วนของเทพแห่งแผ่นดินองค์เดียวกัน แต่ต่อมาในยุคราชวงศ์ฮั่นแยกเป็นคนละองค์ มีสถานะต่างกัน เทพแห่งแผ่นดินทั้งหมดเรียกว่าโฮทู เทพแห่งแผ่นดินประจำชุมชนเดิมที่เรียกว่าเซอร์ ภายหลังเรียกถูตี้กง มีหลายองค์แยกย่อยไปตามถิ่น คล้ายการแบ่งเขตการปกครองของรัฐบาล เทพแห่งที่ดินอันเป็นที่ตั้งบ้านเรือนแต่ละหลังเรียกตีจู้ ตีจู้ทุกองค์อยู่ใต้บังคับบัญชาของถูตี้กง หรือเซอร์ประจำชุมชนนั้นๆ เซอร์หรือถูตี้กงทุกองค์ขึ้นอยู่กับโฮทู เทพแห่งแผ่นดินทั้งหมด เมื่อเซอร์หรือถูตี้กงและตีจู้แยกองค์ย่อยไป จึงมีตำนานที่มาของท่านต่างกันไป เซอร์หรือถูตี้กงของแต่ละถิ่นแต่ละเมืองมาจากบุคคลในอดีตที่มีคุณูปการต่อถิ่นนั้น พอล่วงลับไปแล้วได้รับการเซ่นไหว้เป็นเทพารักษ์ของท้องถิ่นที่มาของตีจู้ สรุปแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือ ตีจู้ที่มาจากเทพเจ้าแห่งดิน หรือถูตี้กง หรือบริวารของท่านกลับมาจากเทพเจ้าองค์อื่นที่เป็นเจ้าของบ้านหรือท้องถิ่นนั้นมาก่อน ฉะนั้นหนังสือบางเล่มจึงกล่าวว่า ตีจู้ก็คือโถตี้กงเทพเจ้าแห่งที่ดินในบ้าน บางเล่มก็กล่าวว่าตีจู้คือผีผู้เป็นเจ้าของดั้งเดิมของบ้านหรือท้องถิ่นนั้นๆ แต่หากย้อนประวัติความเป็นมาแต่โบราณจะเห็นได้ว่าตีจู้มีที่มาดั้งเดิมจากเทพเจ้าแห่งที่ดินประจำบ้าน ซึ่งอยู่ที่ห้องโถงกลางในยุคโบราณ ภายหลังจึงเกิดคติถือเอาผีเจ้าของบ้านคนและเทพเจ้าท้องถิ่นนั้น เป็นเทพเจ้าผู้คุ้มครองบ้าน แต่เรียกชื่อเหมือนกันว่าตีจู้หมายถึงเจ้าที่บ้าน ซึ่งเป็นคำที่มีความหมายกว้างครอบคลุมที่มาของตีจู้ทุกประเภท ไม่ว่าจะมาจากเทพองค์ใดก็เรียกว่าตีจู้ผู้คุ้มครองบ้านเหมือนกัน ในสมัยโบราณทุกบ้านไหว้ตีจู้ที่ห้องโถงกลางเหมือนกัน แต่ต่อมาคติการบูชาตีจู้เสื่อมโทรมไปเพราะหนึ่งเทพเจ้าโบราณลดความสำคัญลง และสองเกิดคตินิยมบูชาวิญญาณบรรพชนเป็นผู้คุ้มครองบ้านและลูกหลานแทนเทพเจ้าที่บ้าน ความเชื่อเรื่องตีจู้แพร่ไปในท้องถิ่นของชาวจีนพ้นทะเลและชาติที่รับวัฒนธรรมจีนด้วย ในประเทศไทยบ้านชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนมากมักจะมีหิ้งเจ้าอยู่สองหิ้งคือหิ้งเจ้ารวม ซึ่งมักเรียกว่าหิ้งปุ่งเท่ากงอยู่สูงจากพื้นและหิ้งตีจู้วางกับพื้น เหตุที่ในเมืองไทยนิยมมีตีจู้ในบ้าน เพราะชาวจีนพ้นทะเลส่วนมากเดิมไม่คิดตั้งถิ่นฐานในต่างแดน บรรพชนล่วงลับก็มักทำป้ายสถิตวิญญาณกลับไปไว้ที่บ้านเมืองที่เมืองจีน อีกทั้งบ้านที่อยู่ในช่วงแรกก็ไม่ใช่บ้านของตัวเอง ต้องอาศัยหรือเช่าเขาอยู่ จึงต้องมีตีจู้อยู่ในบ้าน ภายหลังแม้มีบ้านเป็นของตัวเอง แต่เมืองไทยก็ยังไม่ใช่แผ่นดินของตน จึงนิยมมีตีจู้ในบ้าน เป็นการแสดงความเคารพแผ่นดินที่ตนมาพึ่งพาอาศัยส่วนเพื่อนๆแต่ละคนได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นกันเป็นอย่างไรบ้าง ช่วยส่งความคิดเห็นลงที่ใต้ช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ